ชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะมีการพร้อมใจกันทำบุญตักบาตรเทโวนะคะที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงในวันออกพรรษาอย่างเนืองแน่นค่ะขณะที่วัดเองนะคะมีการตั้งใจที่จะนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับจากการบิณฑบาตนะคะไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะ ประเพณีตักบาตรเทโวที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงเทศบาลนคร KHONKAEN จังหวัดขอนแก่นเป็นงานประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของจังหวัดในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ก่อนออกพรรษาซึ่งก่อนที่จะมีพิธีตักบาตรเทโวโรหณะในวันออกพรรษาพระครูปริยัติธรรมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวงได้มีการนำพุทธศาสนิกชนสวดมนต์ทำวัดเช้า อุบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชนสมาทานศีลและกล่าวคำถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระภิกษุสามเณรจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบรูปได้มีการแสดงปาฐกถาธรรมภายในพระมหาธาตุเก้าชั้นจากนั้นนะคะพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปอุ้มบาตรลงมาจากพระมหาธาตุแก่นนครหรือพระธาตุเก้าชั้นเดินลงมาตามบันไดสู่บริเวณถนนด้านล่างรับบิณฑบาตไปตามทางค่ะ โดยแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะพี่นกก็คือจะมีพุทธศาสนิกชนชาวขอนแก่นแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมีการนำอาหารข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มมาใส่บาตรจากนั้นพระสงฆ์ก็ให้พรค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับข้าวสารอาหารแห้งนมน้ำดื่มและขนมค่ะน้องตุ๊กทางวัดก็จะนำไปมอบให้ประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและใกล้เคียงขณะที่พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ที่มาทำบุญนอกจากเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตแล้วยังได้ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลไปยังผู้ที่ล่วงลับจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่จังหวัดหนองบัวลำพูด้วยค่ะไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสวัดหนองแวงค่ะ
ค่ะ
วันนี้ วัดหนองแวงพระรามหลวง ได้จัดงานวันออกพรรษาด้วยการกำหนดให้มีการตักบาตรเทโวโรหณะโดยมีวัตถุประสงค์ว่า ข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยทั้งส่วนหนึ่งที่เหลือจากการ แจกจ่ายเป็นสังฆทานให้กับคณะสงฆ์แล้ว เราจะรวบรวมเป็นการ ไปช่วยเยียวยา ผู้ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วมกับร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์ภาคตะวันคณะคณะสงฆ์ภาคเก้า และคณะสงฆ์หนตะวันออก ซึ่งมีเจ้าพระคุณสมเด็จมหาธีราจารย์ ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมและมีเจ้าคุณเจ้าท่านหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหม